สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่อง YouTube มาร์คจิรพันธ์ Official นะครับ หรือว่าทางมาร์คจิรพันธ์แฟนเพจนะครับ หรือว่าทาง Facebook มาร์คจิรพันธ์ราศีนะครับมื้อนี้เฮากะ ไปยังบะ <laughs> มื้อนี้เฮากับเดินทาง จากเมืองตากาศิลามหาสารคามเพื่อที่จะไปขอนแก่นนะครับ เรามีภารกิจส่วนตัวที่ต้องไป ดูแล้วก็ไปเฮ็ดไปทำนะครับ ไปเบิ่งว่าเฮาสิไปหยังมื้อนี้นะครับ มันเป็นของใช้ส่วนตัวที่เฮา ต้องไปลองไปเบิ่งเองนะครับ ระวังเด้อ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  ระวังนะ
ยังไฟใหม่เลย น้ำคือ
มี
ยังอ่ะ
ซาเล้ง
ซาเล้ง
ซาเล้งตำรถไฟมอไซค์หัวแตก
ไฟใหม่ซาเล้ง
มื้อนี้เราก็มีทีมงานคือเก่าเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับมุมเก่ามุมเดิมครับ
<laughs> รอเดี๋ยววะเพิ่นแล้ว
แล้ว รอจะไหน
สวัสดีครับ
มานั่งผู้เดียวเต็มรถตู้เนาะ
เฮ้ย
จองได้นี่
ทั้งหลังไหม นั่งผู้เดียวเต็มรถตู้เนาะ
จอง
ทีมงานพักซาวออนทัวร์มหาสารคามนะครับ เรากำลัง ไปหาอุปกรณ์เพื่อที่จะเตรียมงานไลฟ์สดจิรพันธ์วอนแฟน EP ที่2นะครับ เบย ว่าเป็นสีไดมิกไม่ความดีวันนี้ ตอนนี้กำลังฮอดโกซุมแล้วครับพี่น้อง หลายคนถามมาว่า จิรพันธ์หายไปไสคือผมบ่ได้หายไปไสเด้อครับผมยังอยู่หม่องเก่าอยู่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าว่างก็คือสิมาถ่าย YouTube ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ บัตรทุกใบ หัวใจแล้วก็กำลังใจทุกดวงที่ซื้อบัตรเข้าไปชมจิรพันธ์วอนแฟน EP ที่1นะครับ ในกลุ่มตอนนี้ยอดอยู่ที่ 1,100 คนนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับแห้งเชียร์แห้งใจ แห้งสนับสนุนแล้วก็กำลังใจจากพี่จากน้องกำลังใจจากบ้านฮักกำลังใจจากพี่น้องต่างประเทศนำนะครับ มื้อนี้ก็ ไปเฮา ไปเบิ่งไมค์ เฉลยเลย อยากได้ไมค์แล้ว เพราะว่า มันก็ต้องซื้อเพราะว่ามันเป็นของใช้ส่วนตัวแล้วก็ เว้าง่ายๆก็คือของใช้อั่น ทำมาหากินเนาะครับพี่น้องของใช้ส่วนตัวเดี๋ยวนี้มันก็มีโควิดมีหยังหลาย คือเราก็ต้องมีไว้เป็นของเจ้าของ นะครับ แล้วต้องไปเบิ่งราคาพร้อมเดี๋ยวสิตกใจ โอ้รถด่วนคือส่งฟ้าวเด้อมื้อนี้แหม เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ฮอดบ่
อ๋อ มันก็ปิดร้านเท่าเหรอ
พี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลัง สิเข้าขอนแก่นนะครับ รถติดมากเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ พี่โอนะครับมื้อนี้เอาโม่งน้อยมาครับ โม่งใหญ่พักผ่อน <laughs> รู้สึกว่าสิดังหลายอย่างแล้วแกก็แก
มาดังสองอย่างครับ แบะเลย
กำลังยังเข้าขอนแก่นแล้วนะครับ เรากำลังไปที่ร้านร้านหยังก่อน สห
ต่างไทย
สหไทยเซลล์ นะครับ โอ้เป็นตาได้หลายอย่างอยู่เด้มื้อนี้
โอ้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 ใส่เลย
ไปกันเลย
หัวเดียวกันป่ะ
ได้แล้วครับ
ปลั๊กเอาเป็นแบบ มี
ไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่เป็น Sennheiser ลองมึงแล้ว
ปักเหล็กเอาไปน้ำเลยเนาะ
ตัวนี้ได้ตัวนี้ โอ้สบายกระเป๋า
เอาแบบธรรมดาเลยไหมคือไม่มีหน้าจออะไรก็คือเปิดปิดธรรมดาหรือว่าเอาแบบมีจอ
แบบบอกวนเท่าไหร่พี่
บอกโวลต์ก็แพงกว่านิดหน่อยเดี๋ยวลดให้ อันนี้มัน 1,800เดี๋ยวลดให้ก็จะมีมันมีบอกโวลต์แล้วก็เสียบปลั๊กด้านหน้าได้
แถม ใส่นำกันได้อยู่บ่ครับ
ใส่ได้ครับ 2U พอดี ใส่ อันนี้ไว้ล่างอันนี้ไว้บน
เลือกไหม เลือกให้แหน่เบิ่ง
หรือใช้รางปลั๊ก
เบิ่งบ่เป็น
แต่ถ้าอันนี้มันก็จะหนัก อันนี้แบบเดินสายหิ้วขึ้นเครื่องหรือเปล่า ถ้าเดินสายบ่อยอันใส่ไปมันหนักก็เอารางปลั๊กพลาสติกใส่ ติดสกอตเทปข้างในเอามันจะได้ไม่หนัก เพราะว่าบางทีหนักก็ยกแล้วกระแทกอะไรเงี้ย
บ่ได้ขึ้นเครื่องครับ
อันนี้แล้วแต่ถ้าไม่ให้ขึ้นก็ใส่ได้
ได้
ใช้แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวลดให้
นั่นน่ะจอก็ดีกันแหละ
มีจอบอกโวลต์
จะไปหอดไฟเกินหมด
ครับมีบอกโวลต์บอกแอมป์ตัวนี้
โอเคครับ
ขอเลยครับ
สบายกระเป๋า โอ้โห
ก็30,000ไป
ก็30,000ไปเนี่ย
นี่ตังค์มันเป็นเสียงมันก้อนเลย
ไม่ถึงอันนี้
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเพราะว่าพี่จะแถมเหล็กให้ แถมเหล็ก อันนี้ซื้อหรือว่าแถมเลย
เอาสายเลยไหม
ใช้ไปพอได้ป่ะ
เอาสายไปให้มันพร้อมใส่รถ
อืม
เพื่อนเลย
ใช่ใช่
มือเลี้ยงสีร่อง
สุดๆเอาจังเมียดป่ะห้อง
20 เมตร
เฮ้ย
เอาซ้ำมันตัวเหลืองเขา
พี่น้องครับ
เอาอย่างดีไปเลย
มื้อนี้มันซื้อไมค์ครับ ไมค์ส่วนตัวส่วนตัว
หนีมันหนีนะ
เลือกตัวที่ถูกใจที่สุดให้กับสำหรับตัวเองนะครับ
ค่าเสียเลย
ให้กับเรา
โอ้หาเม็ดแล้ว
คือ ของมันต้องมีของมันต้องใช้
3 เมตรก็พอ
นะครับ
กินมันก็
เพราะว่า
3 เมตรละว่า 3 เมตร
โรคภัยไข้เจ็บมันหลายแล้วมันคือ
ประมาณ
จั่งแปรงสีฟันล่ะเนาะเราสิไปใช้ร่วมกันก็บ่ได้
2 เมตร
ก็เหมือนกับไมค์เหมือนกันนะครับ
เก้ากับตั้งเนี่ยเก้า
ต้อง
2 เมตร
มีเป็นส่วนตัวแล้ว
เต้าสูง2 เมตรเลย
เวลาไปงานมันก็สิได้สะดวกสบาย
อยู่
มันสิได้อุ่นใจสบายใจนำ นะครับ กำลังเตรียมแพ็กของ
3 เมตร
หูแหลกอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับหูแหลกเดี๋ยวเอาสายแถม
ประกอบเลยไหมพี่ ประกอบเลย
จะประกอบด้วยเหรอ
ประกอบเลย
ได้ได้
ใส่แหลกไปเลย
ครับ ไม่รีบครับพี่ไม่รีบ
แต่พี่รีบ
เราไม่รีบพี่
แต่พี่รีบ
แต่พี่รีบเหรอ
ไม่ไม่ไม่
พี่รีบไหมครับ
ไม่รีบไม่รีบ
โอเค
เล่นว่ายามาฮ่าอิหยังก็PM
มันมีหัวที่แพงกว่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ใช่ไหมครับ
ถ้าเป็น dynamic ตัว945แพงสุดแล้ว ที่ใส่ในไมค์ลอยนะ จริงๆมันมีหัว dynamic แต่ว่ามันเป็นไมค์สายพวก ND แต่ว่ามันไม่ได้ทำหัวไมค์ลอย
ไม่เส้นเดี๋ยวเพราะว่า บ่ได้ซื้อสด เส้นไว้ก่อน หาหม้องติดสติกเกอร์ก่อน นี่ครับสมมติว่า ไม่
ค่า
เราใช้ตัวรับตัวเดียวกันได้ใช่ไหม
ซื้อ belt ใช่ไหม ได้ครับก็ซื้อแต่ belt แต่ตอนนี้ราคามันยังไม่มีเฉพาะ belt เปล่าๆแต่ว่าซื้อได้ตอน
ต้องจูนคืนใส่กันทั้งสี่บ่ครับบัดนี้
ใช่ครับก็จูนเอาไว้แต่ว่าเวลาเปิดอ่ะเปิดทีละตัวใช้ทีละตัว
เท่าไหร่ครับ เฉพาะไมค์
ราคามันยังไม่มีเลย
ประมาณ
ถ้าของชัวร์เฉพาะ belt มัน9,000แต่ว่าของตัวนี้
5,000
ยังไม่มีราคา
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยว
ได้ครับเดี๋ยวผมแอบมาดูเรื่อยๆ
บอก ได้ครับ
มาซื้อเพิ่ม
อันนี้อยู่สารคามเหรอ
ครับผมอยู่ขอนแก่นครับแต่ว่า
อ๋อ
ไปไปมากๆครับ
รวม อันนี้นักดนตรีเหรอ
อันนี้จะมาวันนี้ครับแต่ว่าคือ มันค่ำนิดหน่อย
ได้
ของมันต้องมี
แล้วปกติใช้ของอะไร
ทั่วไปครับ
อ๋อของที่เครื่องมี
ของเครื่องครับทั่วไป
แต่เดี๋ยวนี้มันต้องได้ใช้แล้วมันมีโควิดมีอะไร
ใช่ครับ คู่ละ 2,500 เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณมาก
หนักบ่
ก็ต้องตัวเมียนไปแล้วลูกสิถือเอาเด้อ
โอ้ได้อยู่เบาๆหนึง ไปเอ้า
โอเคครับโชคดี
ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้แล้ว นอนกอด
สำไหนผู้สาวไหมอ่ะ
อุ้ยธรรมดาแหละ ทำไมเมียไม่บ่
อ๋อรถตู้มา
ไม่ครับคันนี้ครับ ไม่ได้เอารถตู้มาแล้วเอาคันนี้
แล้วเอามี
ได้ขึ้นรถ
ดีเจด้วย
รถดีเจ้
เกือบ40,000ได้อยู่ป่ะนะ ได้อยู่
แค่มันจบแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามแล้วก็ สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ ให้มาลัยมานะครับผมก็สิมา นี่ล่ะซื้อ สิ่งสำคัญที่มันต้องใช้ ส่วนตัวเนาะนะครับขอบคุณหลายๆขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนกันแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆครับผม